สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแก้ปัญหานะครับ เจ้า Honda Scoopy i นะครับ ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ วันนี้ก็มีปัญหามาให้แก้ไขก็คือรถมันสตาร์ทแล้วมันก็ติดแล้วก็ดับนะครับ มันขึ้นรหัสโชว์นะครับ รหัส52นะครับผม1 2 3 4 5 1 2 5 2นะครับ ก็คือตามที่ได้ศึกษามานะครับตามช่อง YouTube ที่ หลายๆ ช่างหลาย ๆ ท่านให้ความรู้มาเขาก็บอกว่าเกี่ยวกับขดลวดนะครับผมแต่ก็มีเคสหนึ่งที่ว่าเกี่ยวกับระบบสายไฟนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะเป็นกับอะไรกันแน่นะครับผม หลังจากที่เรารื้อชุดเปลือกท้ายออกหมดแล้วนะครับผมถ้าอยากให้สะดวกก็ให้รื้อกองออกนะครับ มีน็อต ยึดแค่2ตัวฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ยึดที่เรือนลิ้นเร่งแค่นั้นนะครับ ก็ ดึงออกมาได้เลย จะได้ทำงานสะดวกขึ้นนะครับผม นี่เจอแล้วนะครับ ถ้าขึ้นรหัส52ให้เพ่งเล็งมาที่กลุ่มขดลวดเลยนะครับ ถ้าสายที่ขึ้นมาจากขดลวด ไม่ลงกาวหรือไม่ขาดใน นะครับ ก็เป็นกับที่ขดลวดนะครับผมอันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณให้เครดิตนะครับ ช่างตีบ้านปึ้งด้วยนะครับผมที่ให้ความรู้เป็นแนวทางนะครับ แต่ของเขาอ่ะคือสายสีน้ำตาลคาดดำนะครับ มีปัญหา แต่ของที่ผมเจอก็คือนี่ครับ สีขาวคาดแดงนะครับ ผมนี่ลงกาวที่โครงนะครับ ที่แข้งเครื่องนะครับ เพราะว่าสายตัวนี้มันอยู่ต่ำ แล้วเวลาเราขี่รถมันก็เกิดการเสียดสีเห็นไหมครับ นี่เราต้องแก้ไขคือเราต้องหา ยางหรืออะไรมาห่อหุ้มนะครับ ยางในหรืออะไรก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันลงกาวอีกนะครับ ถ้าเทปพันสายไฟอย่างเดียวคงจะไม่พอนะครับผม นี่ผมเจอแล้วนะครับ นี่ ก็ทดสอบแล้ว เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผมอันนี้เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นจากแข้งเครื่องแล้วนะครับ การที่มันสตาร์ทมือไม่ได้นะครับ ไม่ใช่สตาร์ทมือเสียนะ ลูกค้าบอกว่าสตาร์ทมือเสีย แต่มัน ไม่ใช่นะครับ เป็นเพราะ กล่องECM นะครับ มันตัดระบบนะครับ ไม่ให้เราสตาร์ทมือนะครับ นี่มันยังขึ้นรหัสโชว์อยู่เลย เดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เอาขึ้นแล้วแล้วผมเปิดใหม่ แต่มันสตาร์ทเท้าได้นะครับ แต่คราวนี้พอมันเป็นเยอะๆสตาร์ทเท้าติด แต่เร่งไปสักพักเครื่องมันยนต์มันทำงานแป๊บนึงมันก็ดับนะครับ ก็คือมันเห็นแล้วล่ะว่าอันตรายแน่นอนนะครับ มันฉลาดมากเลยกล่องนะครับ มันก็เลยตัดระบบเลย ลูกค้าก็เลยเข็นมานะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ท สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้พันสายไฟใหม่นะครับนี่ เอาสายขึ้นจากโครงแล้วเรียบร้อย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผม สวัสดีครับ